ระหว่างที่รอคอมเมนต์จากนักกฎหมายว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อในส่วนของคดีความแต่กำลังใจสักครู่เนี่ยนะมีกำลังใจจากครอบครัวให้ได้ยินกันไปแล้วกำลังใจจากกลุ่มคนที่สนับสนุน
ครับ
กลุ่มคนเสื้อแดงโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานอย่างอุดรธานี
อืม
คนสำคัญอย่างคุณขวัญชัยไพรพนาอดีตแกนนำคนเสื้อแดง ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ด้วยนะคะ โดยบอกว่าโอ้โหพอทราบข่าวพูดไม่ออกเลยสุดจะเสียใจ
อืม
หลังรู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องจำคุก หนึ่ง ปีนะคะ พร้อมเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคน ที่บ้านพักของคุณขวัญชัยเลยค่ะคุณผู้ชมอดีตแกนนำคนเสื้อแดงอุดรนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบตอนที่ไปหาเนี่ยกำลังนั่งดูข่าวอยู่เลยค่ะ ติดตามข่าวสารที่ศาลฎีกาตัดสินคุณทักษิณนะคะ กรณีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ผู้สื่อข่าวถามถึงความรู้สึกเลยค่ะ คือคุณคุณคุณขวัญชัยอยู่ที่บ้าน พร้อมกับภรรยาด้วยนะคะ ก็ถามคุณขวัญชัยบอกเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงที่ศาลตัดสินคุณทักษิณเนี่ยต้องติดคุกหนึ่งปี คุณขวัญชัยนิ่งไปเลยนะคะ ไม่ได้แสดงความเห็นแต่ว่าก็ส่ายศีรษะไปมาละค่ะ
อืม
พูดแต่ว่าคิดไม่ออกเลยทางด้านของคุณอาพรนะคะ ภรรยาก็เลยพยายามจะช่วยถามความรู้สึก แต่ก็บอกว่าเสียใจ เสียใจคิดไม่ออกแล้ว แต่ก็เป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยทุกคนค่ะ
อยากให้กำลังใจคุณทักษิณยังไงบ้างครับ เคยร่วมงานกับคุณทักษิณไงบ้างครับที่ผ่านมา
บ่บ่ได้ยินถามสัมภาษณ์พี่พันธ์
ฟังคดีแล้วทีนี้เข้าคุกนี่ตาขวัญคิดยังไง ลองลองพูดก่อนยังไม่นั่นอ่ะ ลองพูดตาคิดยังไง เป็นยังไง ไม่ คิดไม่ออก คิดไม่ออก
อืม
คิดไม่นั่น
ได้ยินอยู่สามคำคิดไม่ออก
เออ ครับ
คือคุณขวัญชัยไพรพนาในอดีตเนี่ยอยู่บนเวทีเลยนะคะ แกนนำคนสำคัญคนนึงเลยแหละ
อืม ครับ
นะคะ อยู่แถวหน้ามาตลอด แต่วันนี้บอกพูดไม่ออกเลย
ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะ
อืม
แต่ก็ให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยทุกคน ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าคุณขวัญชัยท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะ หกสิบเจ็ด ปีแล้ว สุขภาพก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม สายตาพร่ามัวด้วยค่ะ
อืม
ท่านพูดช้าด้วยนะคะ ความจดจำเรื่องราวในอดีตไม่ค่อยได้แล้วคุณอามคุณผู้ชม
ครับ อืม อือ ๆ ๆ
แม้ในบ้านจะมีรูปถ่ายเยอะแยะมากมาย
วันนี้เต็มไปหมดเลย
ที่ถ่ายกับคุณทักษิณค่ะใส่กรอบแขวนไว้ตั้งโชว์เยอะเลย
ครับ
แต่เรื่องราวในอดีตที่เคยไปชุมนุมอะค่ะ พอถามคุณขวัญชัย เจ้าตัวก็นึกไม่ออกแล้วนะ
ครับ
ตอบไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
ก็เลยมีอาการอย่างที่เห็นนะคะว่าพอถามท่านก็นิ่งไปเลย
ครับ
อืม